สวัสดีค่ะ จากบริษัท QP Digitech นะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะแนะนำเป็นตัวหมึกพิมพ์นะคะสำหรับเครื่องพิมพ์ Inkjet สำหรับวัสดุ Outdoor นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวหมึก Outdoor เลยที่เห็นอยู่ตรงหน้าจอนี้นะคะ ก็จะเป็น รุ่น SK5 นะคะสำหรับตัวหมึกตัวนี้ น้ำหนักในการบรรจุก็คือจะมีขนาด 5 ลิตรใน 1 แกลลอนนะคะ แล้วก็จะมี 4 สีนะคะ ก็คือสี CMYK นะคะ มีทั้งหมด 4 สี ก็คือตัวนี้ก็คือสำหรับหัวพิมพ์โคนิก้านะคะสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นหัวพิมพ์โคนิก้าเท่านั้น แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าแพ็กเกจของตัว SK5 นี้มีลักษณะแบบไหนนะคะ ยกตัวอย่างเป็นตัวสีน้ำเงินนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ น้ำหนักก็จะเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าบรรจุถึง 5 ลิตรเลยใน 1 แกลลอนนะคะ ตรงฝาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะและสำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจตัวหมึกตัว SK5 ตัวนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ QP Digitech ทาง Facebook ทาง Line นะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ